มีเพื่อน Facebook คนหนึ่งนะครับ ส่งข้อความมาหาผมว่าอาจารย์ครับทำไมชีวิตผมเนี่ยมีแต่ความทุกข์ มีแต่ความผิดหวัง ผมไม่เคยมีความสุขเลย เฟลไปซะทุกเรื่องอะไรแบบเนี้ย ผมอยากจะตอบ เลยนะว่าจริงๆไม่ใช่หรอก ชีวิตเราความสุขกับความทุกข์ มันมาคู่กันมันเป็นโลกธรรม มีสุขก็มีทุกข์ เราลองมองดีๆดิว่าก่อนที่เราจะมีความทุกข์ว่าแฟนเราทิ้งว่าเราผิดหวัง มีแต่ความผิดหวังเนี่ย จริงๆแล้วความสุขมันมาถึงก่อนเราอีกนะ แต่ว่าเราแค่มองไม่เห็น เราไม่โฟกัสมัน ความสุข มาก่อนตอนที่เราจีบผู้หญิงคนนั้นแหละติดแล้วเราได้ครอบครองเขา แต่เมื่อไหร่ ก็ตามที่ ความสุขเกิดเนี่ยเราไม่ได้มองสักนิดหนึ่งเลยว่าเรามีความสุข เราไม่ได้โฟกัส แต่เมื่อไหร่ที่ความทุกข์มาเนี่ย โอ้โห ฉันทุกข์ ฉันจะเป็นจะตายชีวิตฉันไม่เคยมีความสุขเลย <laughs> มันเป็นการมองลบเกินไป เพราะฉะนั้นความสุขกับความทุกข์มาคู่กัน มันไม่มีใครหรอกที่สุขตลอดเวลา สุขตลอดปี สุขตลอดชาติ ไม่มี นะครับ แล้วก็ไม่มีใครที่ทุกข์ตลอดเวลา ทุกข์ตลอดปี ทุกข์ตลอดชาติ ไม่มีเหมือนกัน ขนาดเรากำลังทุกข์ๆเพราะอกหักอยู่นะ อยู่ดีๆ เดินไปเที่ยวไปห้างสรรพสินค้าสมมติ เห็นผู้หญิงคนหนึ่งถูกใจละ เดินมาเนี่ย มองเห็นเขาเนี่ย เห็นไหม ความอกหักหายไปแล้ว แต่กลายเป็น เฮ้ย ผู้หญิงคนนี้สวยจัง เห็นไหม เราไม่ได้อกหักตลอด เราไม่ได้ทุกข์ตลอด เพียงแค่ ตอนนั้นเราโฟกัสอะไร ถ้าเราโฟกัสว่าชีวิตฉันแม่งโคตรแย่เลย โคตรแย่ โคตรแย่อยู่อย่างเงี้ย เราก็อกหักตลอดเวลา เราก็ทุกข์ตลอดเวลา นั่นแหละถูกต้องแล้วที่นายคิดอะแต่ถ้าเกิดสมมุติ เราไม่ได้โฟกัส ตลอดเวลาล่ะ เราเปลี่ยนเรื่องโฟกัสล่ะ มันก็คือเราเปลี่ยนเรื่องเหมือนกัน เปลี่ยนเรื่องที่เราจะ ต้องมานั่งทุกข์ ถึงมันจะไม่สุข มันก็เฉยๆแหละ ใช่ไหม นะครับผม เพราะฉะนั้น อยู่ที่ mindset เรา เราคิดยังไง mindset เราสร้างให้ตัวเราเป็นแบบไหน เราก็จะเป็นแบบนั้นแหละ นะครับ สู้ๆ สู้ไปด้วยกันครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube ช่องอาจารย์ไก่บางพระให้ผมด้วยนะครับ แล้วฝากกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ